สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับชาวไร่ชาวนาเนาะ พ้อกันอีกนะครับ มื้อนี้ผมก็มาเบิ่งไร่เบิ่งนา ก็บ่ได้มาอาทิตย์หนึ่งแล้วล่ะครับ อันนี้ก็ช่วงสิปลายเดือน เอ่อมิถุนาแล้วเนาะ โอ้ยปีนี้ ปีนี้ฝนมันมันเป็นจั่งใดดอกเนาะ มันทรงคือจั่งสิแล้งๆเนาะครับแม่นบ่ ตั้งแต่หว่านข้าวมานี่เดือนกว่านี่หว่านข้าวนาลุ่มนี่เนาะ ฝนมันก็แค่ไอ้ตกก็ตกพอกันตาย นะครับ ทำท่าสิตายมันก็ตกมาอีกนะครับปีนี้ ฝนบ่ค่อยดีปานใดเนาะครับ อ่า ปกติปานนี้น้ำมันโหงแล้วเนาะ ปีนี้ก็ต้องทำใจนิดนึง นะครับ นี่ข้าวที่เห็นนี่ครับ อันนี้เป็นนาลุ่มผมหว่านก่อน หว่านได้เดือนหนึ่งอ่ะ เดือนกว่าๆแหละครับ ส่วนที่เป็นนาทั้งโน้นนั่น ผมหว่านได้สองอาทิตย์ เดี๋ยวมื้อนี้สิขึ้นไปเบิ่งเบิ่งนะครับหว่านได้สองอาทิตย์ละ มันสิเป็นใดจักมันสิเกิดหรือบ่เกิดจั่งใดเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งนำกัน ก็ แต่ก็พออยู่ได้เนาะข้าวข้างล่างนี่ถึงว่ามันสิ มันอาจสิแห้งสิแล้งไปนิดนึงแต่ก็ ผมก็ถือว่าพอใจเนาะ ส่วนก็เพราะว่ามันมันแล้งมาโดนนะครับ มันหยุดมาโดน อ่า ตกก็บ่พอสิได้น้ำได้หยังแต่บ่พอสิได้ตอนว่าง่ายๆได้น้ำได้ตอน บ่โหงบ่หยัง ครับ นี่เฮามาเบิ่ง มันก็เป็นข้อดีอีกจั่งหนึ่งเนาะ อันนี้นี่ถ้าถ้าผม ถ้าผมว่าเทิงๆพร้อมกันนี่ ผมว่าปานนี้เป็นฝรั่งแล้วข้าว เนาะ อันนี้มันเป็นนาลุ่มนี่หม้องนี้มันก็เลยพอมีความชื้น มันก็เลยบ่บ่ตายว่าง่ายๆเนาะ ข้าวกำลังสิโอเคอยู่นะครับนี่กำลังสิแตกกอแตกหยัง ถ้าฝนมาให้ก็ รอแต่ฟ้าแต่ฝนล่ะเนาะเอาพอเราเฮ็ดนาปีเนาะครับ เฮ็ดนาบ่ต้องคิดหยังหลายนะครับ เฮ็ดไปผมเฮ็ด เฮ็ดแบบเอา เอาแบบมีความสุขนะในการเฮ็ดนา มันสิได้เท่าใดก็ช่างมัน นะครับ เรามีนาเฮ็ดก็เฮ็ดไปนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งทางเทิงเป็นจั่งใด นาผมนี่ย่างแบบสบายปลอดภัยนะ เพราะว่า ผมบ่ค่อยได้ใส่หยูกใส่ยาหรอกครับ บ่เล่นเลยนะครับ ผมอยากได้แบบธรรมชาติแบบเก่าๆโบราณ นะครับ นี่หม่องนี้เห็นบ่นี่ แต่เป็นแบบทั้งเทิงนี่ เขานี่ตายไปแล้วครับนี่ นี่ ดีคือคือทั้งเทิงนี่ผมหว่านที่หลัง นะครับ หม่องหน้าโน่นนี่ผมหว่านที่หลังอันนี้มันเป็นหน้าลุม นี่ ครับ นี่แถวพื้นนะเป็นหน้าลุม นี่ เอามาเบิ่งทั้งเทิงบัดนี้ ทั้งเทิงไหม ทั้งเทิงครับนี่เบิ่งระดับเด้อ เบิ่งให้หน้านี่อันนี้ มันจะลุม นี่ขึ้นทั้งเทิงเลยครับ ถือว่าเป็นขั้นบันไดก็ถือเนาะ แต่ขั้นบันไดแบบอ่อนๆนะครับ อ่ามันจะเป็นพักขึ้นไป โอ้เข่าก็ใส่ได้อยู่เด้เนาะนี่อืมอืมอืม แต่ว่า มันสิห่างน้อยหนึ่งบ่ครับพี่น้อง พี่น้องว่าห่างบ่ผมบ่มักหว่านทีเด้อ ผมในว่านข้างล่างนี่ก็ ผมก็ว่าที่น้อยหนึ่งอยู่ ข้างบนผมก็ว่านปกตินะครับแต่ว่า มันอาจจะเกิดจากว่าหลังจากผมว่านแล้วนี่มันแรง มันแรงมาเลย สองอาทิตย์นะครับ ฝนบ่ตกนะ ตกกับตกพอดินไล่ๆนี่ไหม ถ้าเขาขึ้นพอดีได้เนาะ แต่คนมักที่ก็ถือว่ามักแล้วเนาะ แต่ผมบ่มักเด้ที่ที่นี่ อืม โอ้ ผมว่างามเลยครับนี่เนาะ พอใจแล้วครับพอใจ พอใจเลยนะครับ แต่ฝนมาให้ช่วงนี้นี่โอ้ยผมว่า ดีมากๆภาวนานะครับให้ฝนมันมาด้วยครับนี่ อืม นี่ถ้าทั้งเทิงนี่ผมบ้านก้อนนี่บ้านพร้อมกันข้างล่างนี่ ป่านนี้ผมว่าติดหัวแดงเป็นฝรั่งแล้วเนาะ อืมนี่ครับ มันอาจจะขึ้นมาเต็มทีแต่ว่ามันอาจจะพอดีนะครับ มองใดที่ว่ามันแห้งมัน ดินมันแห้งเป็นผงเกินไปมันเข่าก็บ่ขึ้น แต่ว่าก็โอเคนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งไปนะครับ โอเคอยู่นะ คือผมเฮ็ดนานี่ บ่ได้ใส่ยาครับ บ่มีการว่าบ่ฮู้จักดอกครับไอ้พวกที่ว่า อ่าคุ้มยาคุ้มไอ้หมู่นั้นผมบ่มักครับ ผมบ่เฮ็ดเลย หน้าผมนี่ ย่างได้แบบสบายใจ เจ้าบ่ต้องย้านว่าโอ้ยมันสิมี ดูดซึมดูดไอบ่มีครับบ่มีครับหมู่นั้นบ่มีเลย อืม โอ้ นี่พอดีครับ นี่พอดี นี่หว่านไว้พอดีครับ มองไหนที่ดินมันซุ่มๆมันก็ขึ้นเนาะ กะหว่านก็สิหว่านประมาณจั่งซั้นล่ะครับนี่หว่านประมาณจั่งซั้นล่ะ ทีนี้มองใดที่ว่ามันแห้งๆมันอาจจะขึ้นที่หลังเนาะครับ นี่ นี่ มันก็คอยงอกๆขึ้น ผมว่าบ่ต้องย้านหรอกครับว่ามันสิบ่ขึ้นผมว่า ซุ่มอยู่ข้างล่างก็สิขึ้นนี่มาล้อมมาแหลมขึ้นมาแล้ว มาสังเกตว่าครับนั่น มองนี้มันสิ ขึ้นสูงแล้วมั้งครับนี่นี่สองอาทิตย์กว่านะครับสองอาทิตย์ ซึ่งวันนี้นี่มาล้อมมาแหลมขึ้นมาเห็นบ่ครับเห็นบ่ นี่ นี่นี่ อืมมันมาขึ้นที่หลัง โอ้ หญ้าบ่มีครับ บ่ได้คุ้มได้คิมหรอกครับเพราะ ผมบ่เอาครับบ่บ่เฮ็ด ได้เท่าใดก็เท่านั้นเดี๋ยวค่อยแก้ปัญหาหน้างานเอา มาเบิ่งเขาที่ว่านไว้นะครับสองอาทิตย์นำกันนะครับนี่อายุสองอาทิตย์เด้อ ขั้นหน้านี่ผมสิปั้นนี่มันจะเป็นขันบันไดขึ้นมาจังซี่เนาะ เนี่ยขั้นหน้าผมสิปั้นใหญ่ๆไว้ครับ เห็นบ่อันนั้นเป็นเป็นลุมเลยนั่น อันนี้ทั้งเทิงครับ เขาปั้นใหญ่ๆไว้ผมสิปั้นใหญ่ๆไว้ครับ เวลาน้ำมาผมสิตึงไว้เลย นะครับ บ่หวงหรอกครับข้างหน้านี่ จะสิหวงไว้เฮ็ดหยังเนาะ เจ้ามีทีหลายแต่ว่าเจ้าว่ามีน้ำเฮ็ดจังไดเฮ็ดนาว่ามีน้ำ โอ้นี่สิพอดีเนาะครับพี่น้องวางได้คันเขาเจ้ามักที่เขาเจ้าก็สิบ่มักหรอกเนาะ คันซุ่มมักห้างก็สิว่าโอ้ยพอดีเนาะครับ ให้มันห่างน้อยนึงนะครับ มันจะได้แตกกอ ผมเฮ็ดมาหาปีผมบ่ได้ใส่ยาเลย บ่ได้ใส่ยาฆ่าหญ้าบ่ได้ใส่ ยาคุมหญ้าอิหยังฉีดน้ำขนงข้างหน้านี่ผม ก็เอา ผมก็ตัดหญ้าครับใส่เครื่องตัดหญ้าตัด น้ำให้หน้ามือนี่ เดี๋ยวย่ามหนาน้ำเดี๋ยวจัดการมันเองครับ เดี๋ยวน้ำมาเดี๋ยวมันก็มีวิธีการครับนี่ นี่ผมไถกบเพียงไว้ได้ครับนี่ ไถกบเพียงไว้เฮ็ดจังซี่แหละครับนี่ มีหญ้าบ่พี่น้อง บ่มีเนาะ นี่บ่มีเลย ดินกับดินซุยๆนี่เห็นบ่ ดินซุยๆบ่มี บ่มีหญ้าพอเส้นเลยครับนี่ ช่วงที่ผมไถว่านกับบ่มีหญ้านะครับ อืม ตอนนี้ก็ รอแต่ฟ้าแต่ฝนแค่นั้นเองนะครับ รอแต่ฟ้าแต่ฝน เนี่ยบ่มีหัวแดงนั่นบ่ครับนี่ ทวารก้อนหน้านี่นะโอ้ทวารช่วงเดือนเมษาพฤษภาข้างเทิงนี่ รับรองพี่น้อง เทิงสิหัวแดงเทิงสิเป็นหญ้ามาแทนนะครับ อาจจะได้เป็นหญ้ามาแทนแต่ว่าผมเมื่อวาน เดือนมิถุนาครับนี่เดือนมิถุนา อ่าหลังมิถุนาผมก็ หาเลิกหาย่ามคือช่วงจังหวะที่ฝนมันทิ้งช่วงพอดีผมก็มาวานเอา เดี๋ยวก็มารอลุ้นน้ำกันเนาะ